งานหม้อก็มาครับ งานหม้อ โอเคบรรเลงได้เลยครับ โอเคนี่ครับ งานตัดหม้อให้ทีมงานนะผม อันนี้ไม่ได้ใช้ไนโตรเจนนะครับ ปกติเขาใช้ไนโตรเจนนะอันนี้ใช้แก๊สเอ้ยใช้ออกซิเจนธรรมดานะไปแล้ว โอ้โห โอเคเรียบร้อย ไปเรียบร้อยแล้วครับหม้อเรามาเอาหม้อออกมาดูดิ ครับตัดกลมๆเฉยๆฮะเพราะว่า ทีมงานบอกว่าอยู่ที่ห้องบางทีแก๊สหมดนะครับ ต้องใช้ไฟฟ้า อันนี้หม้อเราก็เลย ตัดนะครับ ลองตัดดูครับเป็นหม้ออลูมิเนียมเนาะทุกคนน่าจะรู้ดีนะครับผม สายข้าวเหนียวสายส้มตำนี่ต้องรู้แล้วครับ โอเค จัดว่าแจ่มคมกริบหม้อหนาไม่ถึง 0.5 โอเค แจ่ม เอาละ